สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะทุกคน วันนี้พบเจอกันวันเสาร์นะคะ ขายแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้ผู้ดูแลใหม่นะดูแลเจ้านำโชคของเรานะคะ คนใหม่เพิ่งมาเมื่อเช้านะคะ ก็ตอนนี้ก็ทำสัญญาอยู่นะคะ ทำสัญญากินข้าว เก็บของลงจากรถแล้วนะคะทุกคนดูบรรยากาศ ส่งฝนสิตกค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ หลังจากที่ประกาศขายนะคะ นานนานนานพอสมควรอยู่นะ ประมาณเดือนสองเดือนนะคะทุกคนประกาศขายตั้งแต่ โควิด นะ ก็ยังหา เจ้าของใหม่นะคะ มาดูแลก็ เข้ามาดูแวะเวียนเข้ามาดูเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็แกก็เข้ามา ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นคนที่เท่าไหร่นะคะ มา อันนี้ก็กำลังทำสัญญาแล้วก็กินข้าวนะคะ มาจากเพชรบุรีไปได้พี่น้อง เราจะได้จากกันแล้วไปคำไปคูนเพิ่นเด้ออีหลาเอ้ย แล้วเราจะไปกินข้าวนะคะ มีแม่ด้วยบ่ มีแม่ด้วยบ่แล้วเราจะไปกินข้าวนะคะ แกกินข้าว กินข้าวนะคะ กินข้าวเสร็จก็จะไปดูวัวกันต่อนะ ช่างน้องกำลังบอก คนขับนะวิธีการยกหัวขึ้นยกหัวลงแล้วก็ เปิดปิดนะคะหน้ากากเพราะว่ามันตัวแปลงข้างหน้านะคะ
พวกไปเลยน้ำหนักเรา
พร้อมไหม
58
อันนี้ก็ทำสัญญาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จบอยู่ที่1,500,000นะทุกคน โล่งเลย <laughs> อันนี้ก็จะถอยไปใส่วัวนะคะทุกคน จะถอยไปใส่วัวหรือถอยเอามาเก็บ อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจ อันนี้ก็จะเอาเข้ามาเก็บนะคะ เพราะว่าเราจะไปดูวัวกันนะคะทุกคน ไปค่ะ เราก็มาถึงฟาร์มวัวแล้วทุกคน อยู่อำเภอลำดวน โอ้ย เกือบหาบ่พ้อ
ไม่เกี่ยวข้าว
รถคันนั้นจอดไสล่ะ เอากระจกขึ้นนำเด้อ โอ้ โกดังงัว มาดูวัวนะคะ
มีประมาณอยู่ 20,000 กว่าของพ่อด้วย
ดูที่ไว้ฟางนะทุกคน ฟาง คอกอยู่นอกบ้านนะคะ มีไฟไอ้แดงๆ เนี่ย เหลืองๆ เปิดให้มันตอนเย็น อย่าเข้าไปสิ
ไฟสีแดงพอเปิดก็เป็นสีแดง
ให้กินหญ้าด้วยนะ กินฟาง กินหัวอาหารนะ ดูฟาร์ม ไปขึ้นรถค่ะทุกคน
วัวข้างหลังเอาไว้นะ
ตามวัวมากล่องวัว
วัวคอกวัวไว้
ไปแล้วค่ะ เจ้านำโชคของเรา
ไปตลอดละ ไปหน้า อ๋อ เป็นสปริงไปหน้า อ๋อ จำได้ ไปอยู่บ้านเรา
เดินทางปลอดภัยมันๆ เด้อ
บ้านเรา
<laughs> ตรงนี้ก็มีเด้อที่ชาร์จ มีทุกที่ ไม่ต้องไปพ่วงตรงนั้นไง
ได้ปะ ไม่รู้แล้ว
<laughs> บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย ไปแล้ว ไปแล้วนะ หันดากไปไหน ไปแล้วค่ะ เมื่อกี้ก็ไปเที่ยวดูวัวมานะ เจ็ดโอ้โห พ้นไหมพ้นไหมพ้นไหม พ้น ล็อกหัวมันแล้วเหรอ สามซ่าหน่อยพี่ <laughs> บอกแกดิ บอกแกนะแต่ลมอยู่ตรงไหน บอก บายบาย ไปเร็ว เฮงเฮงมันมันเด้อ จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ได้จะเล่นโทรหาคุยกันครับ
จ้า จ้าไปแล้วหนู พี่ไปแล้ว พี่ไปเอาบัว พี่ไปเอาวัวแล้ว โอเคค่ะทุกคนโบไปหอดฝนจังบีบแต่ <laughs> คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ช่องสาวโบสายลุยเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสบายดีสวัสดีค่ะ